สวัสดีครับวันนี้พามาชมบ้านหลังใหญ่กันบ้างนะครับ เป็นบ้านไก่แจ้นะครับ บ้านไก่แจ้ไก่ชน กระต่ายได้หมดเลยนะครับ ก็คือเราดัดแปลง ดัดแปลงให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ อย่างกรงนี้ก็หน้ากว้างเมตรยี่สิบเลยนะ ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกรงไก่ชนสวยงามนะครับ แล้วก็ตัว ด้านหน้านี่จะเป็นมุ้งสองชั้นนะครับ มุ้งสองชั้นป้องกันงูนะครับ ป้องกันงูหนูได้นะครับ แล้วก็ยุงได้นะครับ เป็นข้างหลังคาก็จะเป็นเมทัลชีตนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีตแล้วก็กั้นครึ่งนึงกันลมนะครับกันลมข้างในเพื่อที่ว่าไก่เนี่ยถ้าเกิดโดนลมโกรกมากจะไม่ดีนะครับ ก็เราก็จะมีที่กันลมให้นะครับ พื้นก็เป็นกระบะทรายนะครับ ใส่ทรายลึกเข้าไปในหนึ่งเมตรนะครับ ใส่ทรายข้างในนะครับรองพื้นเก็บขี้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็กั้นครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงส่วนที่กั้นนี่เราก็ใส่มุ้งลวดใส่ตะข่ายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ งานก็จะเป็นตัวข้างล่างนี้เราก็จะเสริมขา เสริมขาให้แข็งแรงนะครับ เสริมขาให้แข็งแรงทุกขานะครับ แล้วก็ตัวใช้ไม้หน้าเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะมีคาน คานล่างรองรับน้ำหนักตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรองรับแรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทนชื้นแฉะได้ดีนะครับ ใครที่สนใจนะ ไก่แจ้สวยงามกระต่ายนะครับ แมวนะครับ เราสามารถดัดแปลงเลี้ยงได้นะครับ แล้วก็ รายละเอียดก็โทรพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ